ไม่มีอุปกรณ์สักเลย ไม่ใช่ว่าไม่มีนี่หมายถึงขายกินไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะ คือไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ ไม่เคยรู้แต่สนใจที่อยากจะเรียนสักลายครับ สวัสดีครับ Tattoo Channel ผมหรั่งเจริญครับ วันนี้เราจะมาแบ่งกลุ่มนักเรียนกันครับ ท่านที่สนใจที่จะเรียนสักลายพื้นฐานออนไลน์ฟรีนะครับ ก็ต้องเข้ามาแบ่งกลุ่มกันก่อนครับ แบ่งกลุ่มเพื่อจะให้พื้นฐานของการสักลายเท่าเทียมและเสมอกันครับ สำรวจตัวเองให้ดีครับ ว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหน กลุ่มที่หนึ่งครับ ไม่มีอุปกรณ์สักเลย ไม่ใช่ว่าไม่มีนี่หมายถึงขายกินไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะ คือไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ ไม่เคยรู้แต่สนใจที่อยากจะเรียนสักลายครับ ท่านจะอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองครับ มีอุปกรณ์สักลายแล้วครับ แบบไหนก็ได้ เคยสักหนังเทียมแล้ว แต่ยังไม่เคยสักคนจริงเลย ท่านจะอยู่ในกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามครับ เคยสักคนจริงมาบ้างแล้ว เคยสักให้พี่ เคยสักให้น้อง เคยสักให้เพื่อน แต่ก็ยังไม่ได้เก็บตั้งเก็บตังเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ท่านจะอยู่ในกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ครับ สักตามบ้าน อาชีพเสริมต่างๆครับ อย่างเช่นเรามีงานประจำอยู่แล้ว อาชีพเสริมวันหยุดเรารับจ้างสักลายครับ อันนี้ท่านจะอยู่ในกลุ่มที่สี่นะครับจำกลุ่มของท่านดีๆนะครับ กลุ่มที่สี่นี้ครับ ผมขอแยกย่อยออกไปนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านเคยเปิดร้านแล้ว แล้วก็ปิดร้านไป หันมาสักตามบ้าน แล้วเรียกตัวเองว่ากลุ่มที่สี่ อันนี้ไม่ใช่นะครับ กลุ่มที่สี่ก็คือยังไม่เคยเปิดร้านมาก่อนเลยครับ ท่านจะอยู่ในกลุ่มที่สี่ กลุ่มที่ห้าครับ เปิดร้านเป็นเรื่องเป็นราวหากินกับการสักลายเลยครับ แต่อยากหาความรู้เพิ่มเติมครับ ท่านจะอยู่ในกลุ่มที่ห้า สำรวจตัวเองให้ดีครับ ว่าท่านอยู่ในกลุ่มไหน แล้วจำไว้นะครับว่าท่านอยู่ในกลุ่มไหน ขั้นตอนต่อไปครับ กลุ่มที่หนึ่งเมื่อถึงเวลาครับ ผมจะเรียกมาลงทะเบียนครับ แล้วให้ท่านหาอุปกรณ์สักของท่านเองมาหนึ่งชุดแบบไหนก็ได้ครับ แล้วก็สอนพื้นฐานเบื้องต้นครับ พอเมื่อพื้นฐานของท่านทันกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองที่มีอุปกรณ์สักอยู่แล้วครับ และเคยสักหนังเทียมมาแล้ว แต่ยังไม่เคยสักคนจริงครับ ผมจะเรียกกลุ่มที่สองมาลงทะเบียนครับ แล้วเรียนไปพร้อมๆกันกับกลุ่มที่หนึ่ง เมื่อกลุ่มที่สองกับกลุ่มที่หนึ่งครับ เรียนพร้อมกันครับ และพื้นฐานเท่ากับกลุ่มที่สามครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ผมจะเรียกกลุ่มที่สามมาลงทะเบียนครับแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกัน เหมือนเดิมครับ พอทันกันครับ ไปกลุ่มที่สี่เรียกมาลงทะเบียน กลุ่มที่ห้าเรียกมาลงทะเบียนครับ แล้วจะเรียนพร้อมกันครั้งสุดท้ายครับ มันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ ผมอยากจะให้พี่ๆน้องๆคิดให้ดีนะครับ ว่าท่านอยู่ในกลุ่มไหน อย่างเช่น ณ ตอนนี้ท่านอยู่ในกลุ่มที่ห้าเลยกลุ่มสุดท้าย เปิดร้านเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ แต่อยากจะเรียนพื้นฐานใหม่อีกทีฮะ หาความรู้เพิ่มเติมผมบอกก่อนนะครับ ท่านเรียนได้ครับ ท่านเข้ามาศึกษาได้ แต่มันจะน่าเบื่อสำหรับท่าน เพราะอะไรรู้ไหมครับ อย่างเช่นกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยครับไม่เคยมีอุปกรณ์มาก่อนเลย ผมอาจจะสอนให้เขาวาดรูปก่อนด้วยซ้ำวาดเส้นนะครับ ลากเส้นการวางมือนะครับ ทีนี้เมื่อท่านรู้แล้วครับ ท่านเป็นแล้วท่านเข้ามาแล้วบอกว่า โอ้ ผมเป็นแล้ว ผมอยากจะรู้อย่างอื่น <laughs> อย่างเงี้ยฮะมันจะทำให้น่าเบื่อ แต่ก็ไม่ได้ว่านะครับ ท่านสามารถที่จะมาลงเรียนใหม่ได้นะครับ เรียนเพิ่มเติมอะไรได้ แต่มันทำให้น่าเบื่อครับ ผมจะบอกไว้ก่อน แล้วท่านจะมาบอกว่าโอ้โหผมสอนอะไรไม่รู้นะครับ รู้แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดูตัวเองให้ดีครับว่าท่านอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ แล้วผมจะเรียกมาลงทะเบียนตามลำดับตามลำดับครับ บทสรุปสุดท้ายจะไปพร้อมๆกันเลยครับ และเมื่อท่านรู้ครับว่าท่านอยู่ในกลุ่มไหน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับว่ากลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่กลุ่มห้าคอมเมนต์ครับว่าท่านอยู่กลุ่มไหน และขั้นต่อไปผมจะเรียกมาลงทะเบียนครับ อยากให้พี่ๆน้องๆ ได้วิชาความรู้พื้นฐานของการสักลายแบบถูกต้องครับ อาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ผมจะพยายามให้มากที่สุด หาข้อมูลให้มากที่สุด ถึงความรู้ผมจะน้อยครับ ผมก็จะขนขวายครับ หาความรู้มาให้พี่ๆน้องๆ ทุกคนให้ได้ครับ วันนี้ Tattoo Channel by หรั่งเจริญครับ สวัสดีครับ